สวัสดีครับ DRD Used Car วันนี้จะพาทุกคนมาชมกับบรรยากาศบริษัทขายรถมือสองนะครับ สุดยิ่งใหญ่อลังการบนเส้นสุวินทวงศ์นะครับ จะพามาดูว่าวันนี้ที่นี่เรามีรถอะไรขายบ้างและมีกี่คันนะครับ นี่คือบรรยากาศภายในนะครับผมที่นี่เรามีรถให้คุณเลือกซื้อเลือกหามากกว่า ห้าร้อย คันนะครับ มีตั้งแต่รถเก๋งเล็กเก๋งใหญ่ รถตู้รถกระบะนะครับผมรถ เอส ยู วี รถ พี พี วี เรามีให้คุณเลือกหมดเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูครับผมว่า รถของเราเนี่ยสวย และสภาพดีขนาดไหนนะครับ มาเริ่มกันที่โซนหน้าสุดนะครับ ก็จะเป็นโซนของรถเก๋งใหญ่นะครับ จะเป็นพวก Camry Civic Accord Altis อะไรพวกเนี้ยครับผม ดูนะครับสภาพรถของพวกเรา เป็นรถหน่วยงานนะครับ หมดสัญญาเข้าศูนย์ทุกระยะรถของเรานะครับ ทุกคันรับประกันไม่มีชนหนักตัดต่อกอไมล์หรือกลับสีนะครับ ให้ดูจากสภาพรถแต่ละคันเลยครับ อย่าง Civic คันนี้นะครับขวัญใจวัยรุ่น Civic เอฟ อี คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนะครับ รถปีใหม่ๆทั้งนั้นเลยครับผม Accord แล้วก็มีนะครับ เดี๋ยวพาดูนะครับผม Altis Hybrid นะครับ นี่ตัวท็อปก็มานะครับผม มีให้เลือกเยอะนะครับ มาเดินดูได้เลย เรียกได้ว่าเป็นสวรรค์ของเหล่าผู้ชายนะฮะ การเดินดูรถ สุดลูกหูลูกตาแบบนี้มันเป็นอะไรที่เพลินมากนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในต่อนะครับ เข้ามาข้างในนะฮะ ส่วนนี้จะเป็นโซนของเก๋งใหญ่อยู่นะครับ นี่ฮะ ยังมีอีกนะครับ ทั้งหมดนี้คือวางขายหมดเลยนะฮะ อีโคคาร์แล้วก็มีครับนี่ครับ Yaris Ativ นะครับ มีมาให้เลือกหนึ่ง สอง สามคันนะครับ แล้วยังมีตรงนู้นอีกคันหนึ่งนะฮะ มีมาหมดครับ Altis ปีใหม่ ปีเก่า เดี๋ยวเป็น Vios นะครับ มี City ครับผม ตัวนี้เป็น City สี่ประตูนะฮะ เทอร์โบครับผม มาต่อกันที่ด้านหลังครับจะเป็นโซนของรถเก๋งเล็กและ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นโซนของพวก Yaris นะฮะ Yaris สี่ประตู ห้าประตู ปีใหม่ ปีเก่า มีมาให้ดูหมดเลยนะครับ ไปถึงนิสสันอัลมิร่านะครับผม นี่ฮะ Yaris Honda Jazz ครับ จี เค เรามีมาให้ดูนะครับผม Yaris มีหมดครับ เหลือไปตรงนู้นมี ซี เอส อาร์ อยู่หนึ่งคันนะครับ อันนี้ยังเป็นแถวที่สองอยู่เลยนะครับ ตั้งแต่เดินเข้ามานะครับผม ไปดูกันต่อเลยครับ โซนนี้เป็นโซน Yaris โซน Vios รถของเราทุกคันเนี่ยรับประกันได้เลยว่าไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำกอไม้หรือว่ากลับสีนะครับ สภาพสวยๆ ดีๆทุกคันเลยครับผม น่าใช้มากๆนะครับผม ขยับมาด้านหลังครับ พาไปเดินดูต่อกันเลย นี่ฮะ ยาริสทั้งนั้นเลย นี่มี Suzuki Swift นะครับ ราคาเบาๆ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ กับ Swift คันนี้นะครับ ติดต่อได้นะครับผม นี่นะครับ ยาริสคันนี้ สามเก้าเก้า นะครับผมตกผ่อนเดือนละประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับ รายได้ สองเท่าของค่างวด ฟรีดาวน์จัดคนเดียวได้เลย Mazda สอง นะครับ แล้วก็มีนี่ สี่สองเก้า ปีใหม่ๆเลยคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะครับผม รถสภาพเดิมๆ สวยๆ ทุกคันนะครับ กิ๊บๆ แบบนี้เลยครับผม อัลเมร่านะครับ ใหม่ๆแบบนี้นะครับผม มาดูข้างหลังกันบ้างนะครับ นี่ครับผม มาด้าสาม เอ้ย มาด้าสองนะครับ สีแดงสดใสนะครับผม ยาริสปีใหม่ๆ อีฮะ เอทีฟ ก็มาครับผม นี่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 ผมพามาดูตัวเด็ดครับผม นี่เลย กับเจ้า Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport Premium นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ปีตัว Limited ครบรอบ หกสิบ ปีของทาง Toyota นะครับ มีมาคันเดียวโดดๆเลยครับผมคันนี้ หลังคาสีดำ กระจกดำ ชุดแต่งรอบคันนะครับ ล้อแม็กลมดำ สวยงามมากครับคันนี้ มีมาแค่คันเดียวนะครับ สวยมากนะครับผมคันนี้ ราคาอยู่ที่ สี่หกเก้า นะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้เลย ไปดูกันต่อครับ มาดูที่แถวที่สามนะครับ ผมก็จะเป็นโซนของรถ เอส ยู วี รถ crossover นะครับ นี่พี่เซลล์เขากำลังทำงานขายรถกันอยู่เลยนะครับ ดูได้เลยครับ มีตั้งแต่รถนี่เลยครับ สองคันนี้นะครับ เพื่อนกันนะครับ ซี อาร์ วี เจ็ดที่นั่งรถครอบครัวนะครับ มาถึง Honda เอช อาร์ วี แล้วก็มีปีเก่า เจนเก่า เจนใหม่ นี่ตัว อาร์ เอส เลยนะฮะ หรือ Corolla Cross และ Toyota ซี เอช อาร์ แล้วก็มีให้นะครับ สวยๆนะครับ ทุกคันอยากให้เข้ามาดูนะครับ เพราะว่ามันสวยจริงๆนะครับ มีให้คุณเลือกแน่นๆนะครับผม อันนี้ผมเพิ่งเดินถึงแค่แถวที่โซนที่สองเองนะฮะ จากอันนี้เป็นโซนที่สามนะฮะ ดูเลยครับ นี่รถปีใหม่ๆครับ Yaris Cross นะครับ มีมาคันเดียวในเต็นท์เหมือนกันนะครับวันนี้ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ เจ็ดห้าเก้า รถปียี่สิบห้าเลยใหม่มากนะฮะคันนี้ ใช้งานไปกี่โลขอดูก่อน ใช้งาน หกพัน โลครับคันนี้ นี่นี่ดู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 ไม่รู้เห็นหรือเปล่า เนี่ย หกพัน โลเท่านั้นครับ รถปียี่สิบห้า เข้ามาอยู่กับเราแล้วนะครับ สวยๆเลย สีเทาดำแบบนี้เข้มๆ สวยๆนะครับ Corolla Cross นะครับผม ตัวไฮบริดด้วยนะฮะ มีหมดครับ Veloz หน่วย เอช อาร์ วี เวลอสนะครับ นี่ ยังไงสไตล์เราก็ต้องเป็น พี พี วี นะครับ มาด้านหลังเลยนี่ กองทัพ มิว เอ็กซ์ นะฮะ จอดกันเป็นกองทัพครับผม มิว เอ็กซ์ ใหม่มากนะครับผม คันนี้เป็น มิว เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ Navi นะครับ แปดห้าเก้า นะครับ ปี ยี่สิบ นี่ สวยผมพาเดินดูเลยครับ นี่ ปีใหม่แล้วก็มีนะครับ นี่ มิว เอ็กซ์ สีขาวสวยมาก สี คันนี้ แปดเก้าเก้า เหมือนครับผม ให้ดูรอบๆนี่ครับ ตัวตึงของท้องถนนนะครับ คันนี้ Toyota Fortuner นะครับ ตัวนี้เป็น Leader นะฮะ สวยๆ ก็มีมานะครับ เรามีหมดนะครับ สีขาวครับ สีดำ หรือจะเป็นปีเก่า เราก็มีนี่ คันนี้เลย หน้าแชมป์นะครับ โฉมแชมป์เรามีให้ มาดูโซนหลังๆกันบ้างครับ อ่ะ มีแถวนี้อีกแถวหนึ่งนะครับ Fortuner มิว เอ็กซ์ จอดให้เลือกเพียบบอกเลย มาถึงรถกระบะกันบ้างครับ โซนรถกระบะนี่ครับ เราก็มีนะครับ นิสสัน นาวาร่านะครับผม ดีแม็กซ์ นะครับ วีโก้ รีโว เรามีให้นะครับ จะเป็นแบบตัวเตี้ยตัวสูงเรามีให้หมดนะครับ เพียงแค่คุณเข้ามาดูครับผม อันนี้ยังเป็นรถที่จอดอยู่ตั้งขายอยู่นะครับ ยังมีรถที่อยู่ในโซนเก็บงานอยู่อีก ซึ่งเป็นโซนที่ช่างก็ทำงานกันนะครับ คอยล้างคอยขัดสีคอยอะไรพวกนี้ครับ ด้านหลังนะฮะ ไปดูด้านหลังต่อ ด้านหลังก็จะเป็นโซนของรถตู้นะฮะ มีรถตู้หน้าสั้นหน้ายาว ใครหารถตู้ไปไว้ขับวิ่งงานหรือขับใช้งานส่วนตัวก็ได้นะครับ มีให้หมดนะครับ ดูเลยครับ พาเดินเนี่ยผมเดินจากข้างนอกมาเนี่ยถึงข้างในเนี่ยผมเหงื่อแตกแล้วนะฮะเนี่ยเพราะว่ามันไกลมากนะครับผม มาดูที่รถตู้ครับ นี่เลย มีให้คุณเลือกหน้าสั้น จะเป็นหน้ายาวนะครับผม ซื้อไปทำธุรกิจ พวกนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับหมดสัญญาเช่า เข้าสู่ตรงเป๊ะนะครับ ดูแลมาอย่างดีนะครับ รับประกันทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกรอไม้กลับสี เพชรยนต์เรารับประกันนะครับ ไม่มีแน่นอนครับผม ได้ไปใช้งานสบายๆนะครับ โซนหลังนี้ก็จะเป็นโซนของเขากำลังเตรียมเพื่อที่จะยกไปขายข้างหน้า เพราะว่าตอนเนี้ยข้างหน้ามันเต็มครับผม แถวข้างหน้ามันเต็มหมดเลย รถพวกนี้ก็ต้องเป็นรถ standby รอ เผื่อว่าข้างหน้าเนี่ยมันว่าง พวกนี้ก็ไปเสียบต่อนะครับผม มีมาให้ดูเยอะๆแบบนี้เลยครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับผมเต็นท์เรานะครับ บริษัทเพชรยนต์ คัดรถมือสองเกรด A นะครับ อยู่ที่ถนนสุวินทวงศ์ซอย สี่สิบหก นะครับ สนใจสามารถเข้ามาดูได้นะครับ เพราะมีรถให้เลือกดูเยอะมากนะครับ หรือจะติดต่อผมมาก็ได้นะครับ เซลดี้นะครับผมติดต่อมาที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า สอง เจ็ด ห้า สี่ ศูนย์ นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะครับ เข้ามาดูได้เลยเพราะรถเยอะ หรือว่าถ้าไม่สะดวกมาเรามีเจ้าหน้าที่วิ่งเซ็นสัญญาให้ถึงหน้าบ้านถึงที่ทำงานท่านเลยนะครับ ขอเพียงบอกว่าสนใจนะครับ มาคุยรายละเอียดกันก่อนได้นะครับ รถมีให้เลือกเยอะนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ บางคันเนี่ยก็มีมาแค่คันเดียวเลยนะครับ อย่างพวก Yaris Cross อย่างเงี้ย มีมาคันเดียวจริงๆนะครับผมอย่างเนี่ย เอช อาร์ วี ตัว เจนใหม่ตัว อาร์ เอส เนี่ยมีมาแค่คันเดียวเลยครับเท่าที่เห็นเนี่ย สวยๆมากเลยครับ สวยๆเนี่ยฮะ อี เอช อี วี เนี่ยสวยมากนะครับผม มาแบบมาจอดคู่กับ Yaris Cross เลยนะ คันนี้ แปดหกเก้า นะฮะ สวยๆเลยปียี่สิบห้า กระจังหน้านะฮะ อ่ะ พาชมพอประมาณนะครับคลิปนี้ ถ้าใครสนใจนะครับ บริษัทเพชรยนต์ อยู่ซอยสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะครับผม ซอย สี่สิบหก นะครับ ปักหมุดมาได้นะครับ อยู่แถวมีนบุรีนะครับ ติดต่อเข้ามาได้มา walk in มาดูรถได้นะครับ สนใจคันไหนเดินดูเดินจิ้มเดินเลือกได้เลยนะครับผม เรามีรถให้คุณเลือกมากกว่า ห้าร้อย คัน สนใจติดต่อมาได้ที่ผมเลยกับเซลดี้ที่รถเด็ดเพชรยนต์นะครับผม ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า สอง เจ็ด ห้า สี่ ศูนย์ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ครับ สนใจคันไหน ทักแชทมานะครับผม ผมพร้อมให้บริการลูกค้าอย่างเต็มที่นะครับ วันนี้นะครับขอขอบคุณ สำหรับการสนับสนุนนะครับ จากไปเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ